หนังสือพิมพ์กัซเซตต้า เดลโล สปอร์ต สื่อยักษ์ของประเทศอิตาลีครับจัดอันดับ สิบ นักเตะดาวรุ่งอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีที่เก่งกาจที่สุดในโลกของฟุตบอลณเวลานี้ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับทั้งหมดเนี่ยที่เขาจัดกันมีทั้งหมด แปดสิบ อันดับนะครับแต่ผมสรุปมาแค่ สิบ อันดับแรกเราจะไปเขาดาวด้วยกันเลยนะครับว่าในมุมของสื่อมวลชนที่ได้รับความน่าเชื่อถืออย่างกัซเซต้าเนี่ยพวกเขาคิดว่าใครคือดาวรุ่งที่เก่งที่สุดณเวลานี้ครับเริ่มกันก่อนที่อันดับ สิบ ครับได้แก่นูโน่เมนเดสครับแบ็กซ้ายวัย ยี่สิบเอ็ด ปีของปารีสแซงต์แชร์กแมงครับโดยนูโน่เมนเดสเนี่ยเป็นเด็กปั้นของสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับก่อนจะย้ายมาเปแอสเชด้วยค่าตัว สี่สิบ ล้านยูโรปัจจุบันก็ติดทีมชาติโปรตุเกสไปแล้วเรียบร้อยครับต่อกันด้วยอันดับ เก้า ครับได้แก่ไรอันกราเวนเบิร์ชครับกองกลางทีมชาติฮอลแลนด์วัย ยี่สิบเอ็ด ปีครับโดยกราเวนเบิร์ชเนี่ยดังมาจากอาแจ็กซ์นะครับก่อนจะย้ายมาอยู่ไบเยิร์นมิวนิกเมื่อซัมเมอร์ปีที่แล้วครับแต่ว่าได้รับโอกาสลงสนามไม่มากเขาก็เลยตัดสินใจอีกรอบครับย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูลในตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยกราเวนเบิร์ชเนี่ยเป็นกองกลางที่สูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตรหลายคนคิดว่าเขามีสไตล์คล้ายๆกับปาติกวิเอร่าคือเคลื่อนที่ได้ดีตัวสูงแต่ก็จ่ายบอลคมด้วยครับไปต่อกันที่อันดับ แปด ครับได้แก่ยอสโกกวาดิโอครับเซนเตอร์แบ็กที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เพิ่งจะซื้อมาจากไลป์ซิกครับด้วยค่าตัว เจ็ดสิบเจ็ด ล้านปอนด์เป็นกองหลังราคาแพงที่สุดอันดับ สอง ของโลกรองแค่แฮร์รี่แม็กไกวร์ของแมนยูนะครับที่ แปดสิบ ล้านปอนด์โดยยอสโกกวาดิโอครับสร้างชื่อมาจากฟุตบอลโลกที่กาตาร์เมื่อเขาพาทีมชาติโครเอเชียครับจบอันดับ สาม ในบอลโลกอย่างยิ่งใหญ่นี่คือกองหลังที่ว่ากันว่าจะกลายเป็นกองหลังที่ดีที่สุดในโลกในยุคต่อไปครับต่อที่อันดับ เจ็ด ครับได้แก่อันซูฟาติครับกองหน้าชาวสเปนครับที่เป็นเด็กปั้นของบาร์เซโลนาฟาติเนี่ยถูกยกย่องว่าเป็นอัจฉริยะนะครับแต่หลังจากบาดเจ็บยาวหายกลับมาเขาก็ดูไม่เข้าฟอร์มเหมือนเดิมยิ่งบาร์เซโลนาเนี่ยมีโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ทำให้เขาแย่งตำแหน่งยากขึ้นสุดท้ายบาร์ซ่าจึงปล่อยอันซูฟาติให้ไบรตันยืมตัวก่อนหนึ่งซีซั่นครับต่อกันที่อันดับ หก ครับได้แก่จามามูเซียล่าครับสตาร์ของไบเยิร์นมิวนิกและทีมชาติเยอรมันครับมูเซียล่าเนี่ยเป็นนักเตะที่เล่นได้ทุกตำแหน่งในแนวรุกเขาคล่องแคล่วยิงคมและเป็นคนซัดประตูชัยให้บาเยิร์นได้แชมป์บุนเดสลีกาในซีซั่นที่แล้วด้วยนะครับปัจจุบันมีการประเมินว่าถ้าเกิดบาเยิร์นขายมูเซียล่าขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยจะได้เงินมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านยูโรสบายๆครับอันดับ ห้า ครับได้แก่กาบี้ครับกองกลางวัย สิบเก้า ปีจากบาร์ซ่าครับเขาคือเด็กปั้นจากลามาเซโดยตรงหลายคนบอกว่ากาบี้เนี่ยมีส่วนผสมของชาบีเอนันเดสและอันเดรสอิเนสตาครับนั่นก็คือเลี้ยงบอลเก่งแต่ก็เซนส์ดีจ่ายบอลคมอายุตอนนี้เนี่ยสิบเก้า ปีครับแต่ว่ากาบี้เนี่ยติดทีมชาติสเปนชุดใหญ่ไปแล้ว ยี่สิบสาม นัดซึ่งเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเขาคว้ารางวัลโคปาครับหรือว่าดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีไปครองก็แสดงให้เห็นนะครับว่าเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์จริงๆครับอันดับ สี่ ครับได้แก่ฟลอเรนเวิร์สครับกองกลางวัย ยี่สิบ ปีครับจากสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซนครับสื่อเยอรมันเนี่ยใช้คำว่าศิลปินนะครับในการยกย่องเวิร์สครับนี่คือดาวรุ่งที่พุ่งแรงมากๆของวงการฟุตบอลเยอรมันเพราะว่าจ่ายบอลดียิงเองก็ได้ครับและก็เคยเป็นเจ้าของสถิตินักเตะอายุน้อยสุดที่ยิงได้ในบุนเดสลีกาด้วยวัย สิบเจ็ด ปีกับอีก สามสิบสี่ วันคือส่งบอลแบบนี้อนาคตไกลแน่ๆนะครับอันดับ สาม ครับได้แก่เปดรีครับมิดฟิลด์ตัวกลางของบาร์เซโลนาครับโดยเปดรีเนี่ยไม่ได้โตจากลามาเซียนะครับแต่ว่าบาร์ซ่าซื้อมาจากสโมสรลาสพอลมัสด้วยค่าตัว ห้า ล้านยูโรนะครับแต่ว่าบาร์ซ่าเนี่ยเอามาปลุกปั้นต่อจนเก่งมากๆปัจจุบันเปดรีอายุ ยี่สิบ นะครับแต่ว่าลงเล่นในลาลิก้าให้กับ สอง สโมสรไปแล้วเกิน หนึ่งร้อย เกมนี่คือเหตุผลที่มิดฟิลด์ของบาร์ซ่าแกร่งมากนะครับเพราะว่ามีเปดรีกับกาบี้สองดาวรุ่งแห่งยุคยืนอยู่ด้วยกันนั่นเองครับไปต่อที่อันดับ สอง ครับได้แก่เอดูอาโดคามาวิงกาครับดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสวัย ยี่สิบ ปีที่เรอัลมาดริดซื้อจากแรนส์ครับด้วยค่าตัว สามสิบเอ็ด ล้านยูโร จุดเด่นของคามาวิงกาก็คือเป็นนักเตะที่เล่นตรงไหนก็ได้ในสนามครับเขามีตำแหน่งหลักก็คือมิดฟิลด์แต่โดนโยกไปยืนแบ็กซ้ายหรือว่าปีกให้ทำอะไรเนี่ยเขาทำได้หมดเป็นผู้เล่นที่มีความยืดหยุ่นและโค้ชเองก็ชอบครับในบอลโลกที่ผ่านมาก็เกือบได้แชมป์โลกกับฝรั่งเศสด้วยปิดท้ายที่อันดับหนึ่งครับจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากจูดเบลลิงแฮมกองกลางวัย ยี่สิบ ปีที่เรอัลมาดริดครับซื้อจากดอร์ทมุนด์ด้วยค่าตัว หนึ่งร้อยสาม ล้านยูโรครับคือถึงวันนี้เนี่ยไม่มีใครกล้าสงสัยในความสามารถของจูดเบลลิงแฮมอีกแล้วครับเขาตัวสูงใหญ่ หนึ่งร้อยแปดสิบหกเซนติเมตรเล่นได้ดีครบเครื่องเกมรับดีเกมรุกเยี่ยมยิงประตูได้ตลอดครับย้ายไปสเปนปีแรกเนี่ยก็ได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนของลาลิก้าทันทีครับคือถ้าเกิดเทียบฟอร์มของดาวรุ่งอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีทั้งโลกใบนี้เนี่ยไม่มีใครเหนือไปกว่าเบลลิงแฮมอีกแล้วครับมีรางวัลอะไรเนี่ยเขากวาดเรียบหมดแน่นอนครับนี่คือ สิบ นักเตะดาวรุ่งแห่งยุคที่อายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีครับที่อนาคตไม่นานเนี่ยก็คงจะไล่บี้กับพวกรุ่นพี่อย่างคิลิยันเอ็มบัปเป้อายุ ยี่สิบสี่ ปีเออร์ลิงฮาแลนด์อายุ ยี่สิบสาม และวินิซิอุสจูเนียร์อายุ ยี่สิบสาม ปีอย่างแน่นอนครับอยากจะบอกว่า สิบ คนนี้เราจับตาดูกันได้เลยครับ